ขณะเดียวกัน สรุปอีกสักทีหนึ่งณขณะนี้มีสิบสี่คนนะฮะที่เป็นผู้เสียหาย
แล้วเข้าแจ้งความแล้ว
หนึ่ง ส่งฝากขังไปแล้ว
ค่ะ
หญิงสาวอายุสิบแปดปีรายแรกเพิ่งเกิดสิบเอ็ดเมษายนรายที่สอง เป็นกรณีสาวราชบุรีแต่ไปเกิดเหตุลวนลามที่ลานจอดรถที่ราชบุรีอ่าที่เพชรบุรี
ที่เพชรบุรีค่ะ
อันนี้เดี๋ยวรอดู
ค่ะ
รายที่สามเป็นภรรยาของไฮโซนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอันนี้ส่งฝากขังแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมน้องไบรท์ อันนี้เป็นข้อหาข่มขืน รายที่สี่ อันนี้ส่งฝากขังแล้ว
เป็นน้องนักศึกษาปีหนึ่งที่ถูกกระทำอนาจารช่วงเดือนกุมภาที่ร้านอาหารย่านสุขุมวิท
รายที่ห้าอันนี้เพิ่งมาแจ้งความที่เชียงใหม่เมื่อวันก่อนที่เรานำเสนอไปอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะที่ว่ารู้จักกันในงานสัมมนาธุรกิจลงทุนอ้างว่ามีสัมมนาที่โรงแรมชวนไปพบพอไปถึงไม่มีงานจริงแล้วโดนลวนลาม
รายที่หกที่เรานำเสนอไปเมื่อสักครู่ก็คือคนอัดคลิปนี่แหละ
เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะครั้งแรกเนี่ยคือเธอโดนข่มขืนหลังจากที่นัดคุยธุรกิจการลงทุนที่ร้านอาหาร ผู้เสียหายเนี่ยรายนี้ตั้งใจมาให้ข้อมูลเป็นพยานยืนยันแล้วก็เป็นเจ้าของคลิปเสียงที่เราได้ฟังกันไปจริงๆตัวเธอไม่ประสงค์จะแจ้งความนะคะแต่เจ้าหน้าที่ก็อธิบายว่ามันเป็นคดีอาญาที่ไม่สามารถยอมความได้ดังนั้นตำรวจสอบปากคำแล้วก็ให้แจ้งความดำเนินคดีเช่นกัน
ท่านผู้ชมครับเมื่อปีหกสองเนี่ยมีการแก้ไขกฎหมายกรณีลักษณะที่อายุเกินกว่าสิบแปดเดิมเนี่ยยอมความได้ ถ้าผู้เสียหายอายุเกินสิบแปดปีหกสอง
ค่ะ
แก้ใหม่เป็นยอมความไม่ได้ ถ้ายอมความได้คดียอมความได้อายุความที่จะต้องไปแจ้งความต้องภายในสามเดือน
ค่ะ
พอยอมความไม่ได้กฎหมายใหม่ออกมาก็แปลว่าไม่ต้องภายในสามเดือน จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่มาแจ้งความเมื่อไหร่ก็ได้ภายใต้อายุความตามโทษตามกฎหมายอันนี้อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นรายนี้ เพิ่งจะเกิดขึ้นปีหกสามหลังแก้กฎหมายปีหกสอง จึงเป็นคดีอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้
ค่ะ
รายที่เจ็ด เป็นเด็กฝึกงานขณะนั้นอายุสิบเจ็ดปี
เป็นเด็กฝึกงาน เหตุเกิดปี หกสอง นะคะผู้ก่อเหตุเนี่ยอาสาขับรถไปส่งที่ บี ที เอส หลังจากเลิกงานระหว่างทางก็พูดจาแทะโลมใช้มือลูบลวนลามแล้วก็จับของสงวนคือพยายามจะจับอวัยวะเพศของน้อง
นี่แหละฮะอันนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ถ้าไม่ถึงสิบแปดยอมความไม่ได้นะครับท่านผู้ชมฮะรายที่แปด
ค่ะ อันนี้มาพร้อมกับเพื่อนสนิทนะคะแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดปี ห้าเก้า ถูกลวนลามค่ะ
รายที่เก้า
เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก ทำธุรกิจส่วนตัวเหตุการณ์เกิด หกสาม ที่คอนโดย่านสุขุมวิทคืออ้างว่ามีการรู้จักกันที่ต่างจังหวัดแล้วพอตัวน้องเข้ามาที่กทมก็ชักชวนกันไปกินข้าวพาไปที่คอนโด ชวนดื่มแล้วก็ร้องคาราโอเกะจากนั้นก็ลวนลามซึ่งหลังถูกลวนลามเนี่ยสำหรับรายนี้เธอบอกว่าเธอแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่วันนั้นแล้วนะคะก็คือสิบสามพฤศจิกาปีหกสามแต่คดีไม่คืบหน้าจนถึงขณะนี้
เอาละสิคดีที่เก้าแจ้งความไว้ตั้งแต่ปีหกสาม
ใช่ค่ะ
แต่คดีไม่คืบหน้าอันนี้แหละจะเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องตามกันดู
ค่ะ
คดีที่แจ้งความตั้งแต่ปีหกสามตอนนี้หกห้า
ค่ะ
รายที่สิบอันนี้สงสัยว่าโดนวางยาด้วย
เหตุการณ์เกิดปีห้าเก้าค่ะโดยผู้ก่อเหตุเนี่ยให้น้องคนนี้ดื่มแอลกอฮอล์จนหมดแก้วแล้วหลังจากนั้นเธอไม่รู้สติไม่รู้สึกตัวเลยนะคะแล้วก็ถูกล่วงละเมิดรู้อีกทีก็คือตื่นมาตีห้าของอีกวันหนึ่งที่ป้อมยามหน้าโรงแรมดังย่านสุขุมวิท
นี่ฮะ รายนี้เดี๋ยวบอกรู้สึกตัวที่ป้อมยามถามมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงรปภบอกเอามาจากป้ายรถเมล์ริมถนน
เห็นเหมือนเธอไปยืนมึนๆงงๆไม่รู้เรื่องอยู่ในอาการเมาตรงป้ายรถเมล์รปภก็เลยเอากลับมาอยู่ตรงป้อมรปภค่ะ
นี่กลายเป็นโรคกรณีเอามาทิ้งหรือยังไงรายสิบเอ็ด
เหตุเกิดปีห้าเจ็ดค่ะน้องถูกข่มขืนจนป่วยซึมเศร้ารักษามาเจ็ดปีตัดสินใจแจ้งความเพราะว่ารับไม่ได้กับสิ่งที่ชายคนนี้ ออกมาปฏิเสธแล้วเธอก็ยืนยันว่าเธอจะสู้คดีด้วย
รายสิบสองเป็นนักศึกษาไทยที่ไปอยู่ที่อังกฤษเหตุเกิดที่อังกฤษนะ
ปีหกสิบค่ะโดนลวนลามแล้วก็บังคับให้ดื่มแอลกอฮอล์เธอเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยแล้วแจ้งความแล้วเมื่อสิบแปดเมษาย
นี่ตั้งใจจะกลับมาแจ้งความเลย
นค่ะ
รายสิบสาม
ผู้เสียหายอายุสี่สิบสามปีเหตุเกิดปีห้าสิบค่ะทำงานอยู่ในบริษัทต่างชาติมีการแลกนามบัตรมีการโทรคุยชวนดื่มกาแฟพอเจอกันแบบประชิดตัวเนี่ยก็เอามือมาจับขามาโอบเอวพยายามจะดึงเธอเข้ามาที่ตัวเขาก็พยายามเลี่ยงสุดท้ายผู้ก่อเหตุพยายามโทรมาชวนไปออฟฟิศปรากฏขึ้นไปไม่เจอใครปิดไฟมืดพาเข้าห้องประชุมพยายามอนาจารโดยใช้คำพูดว่าพี่ขอนะพี่ขอนะสุดท้ายหนีออกมาได้
และรายที่สิบสี่
เป็นผู้เสียหายที่อายุสามสิบเอ็ดเหตุการณ์เกิดปีห้าแปดค่ะไปสัมภาษณ์งานแล้วบังเอิญเจอมีการขอเบอร์ติดต่อกันนัดกินอาหารพยายามจะลวนลาม หลังจากวันนั้นก็ยังพยายามจะคุยเรื่องงานอีกนะคะแล้วผู้ก่อเหตุก็ชวนไปดูคอนโดที่จะทำธุรกิจเธอก็เลยยอมไปด้วยเพราะเห็นว่ามีเซลล์ผู้หญิงไปด้วยแต่พอไปถึงห้องอ้าวเซลล์หายไปไหนก็ไม่รู้
คือขึ้นไปเซลล์ก็ดูอยู่ห้อง
ค่ะ
ปรากฏว่าถึงเวลาเธอก็ถ่ายรูปเล่นมีภาพเป็นหลักฐานด้วย
แล้วเซลล์ก็หายไป
คือเซลล์ลงไปตอนไหนก็ไม่รู้
แล้วหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็มาสวมกอดเธอจากทางด้านหลังแล้วลงมือข่มขืนในห้องรายนี้เธอยืนยันว่าเธอมีภาพและมีหลักฐานด้วย
เป็นภาพหลักฐานตอนที่ถ่ายเล่นเอาไว้ก่อนที่เซลล์จะลงไป เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครู่เดียวครับ